สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านเนาะนะครับสวัสดี ครับกันทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้นะครับทุกท่านกำลังรับชมรับฟังนะครับอยู่กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับผมก็ขอให้ปาฏิหาริย์นะครับขอให้สิ่งดีๆนะครับเกิดกับชีวิตของทุกๆคนนะครับ สมาชิกทุกๆท่านและก็ผู้ที่นะครับเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นครั้งแรกก็เช่นกัน นะครับเนาะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับในรายละเอียดนะครับในเนื้อหาในสาระสำคัญของคลิปนั้นนะครับผมก็อยากจะฝากคำเตือนกัน นะครับว่าให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับหรือเพื่อความมงคลเพราะว่านะครับตัวเลขเป็นเลขมงคลนะไม่ใช่เลขสูตรนะครับผมไม่มีสูตรให้และก็ไม่มีสูตรแจกไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับและที่สำคัญนะครับในเมื่อเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ คำเตือนที่จะขาดไม่ได้ก็คือ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอด นะครับเนาะไม่มีการส่งตัวเลขให้ในทางไลน์โดยเด็ดขาดนะครับอย่าหลงเชื่อคนที่บอกว่าจะส่งให้ในทางไลน์ไม่มีนะครับนะไม่มีค่าเข้ากลุ่มไม่มีอะไรใดๆเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น นะครับเพราะนี่คือ เลขมงคล นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของสลากกินแบ่งรัฐบาลของเวียดนามหรือที่เรียกว่าฮานอยนั่นเอง นะครับเนาะเป็นสลากที่ถูกต้องของเขานะครับผมก็ เป็นเลขมงคลนะครับที่ผมมีและก็ได้วิเคราะห์นะครับใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอ นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเป็นกำลังใจนะครับก็มีได้หลายวิธีนะครับเช่นเป็นสมาชิกนะครับหรือนะครับ ส่ง Super Thanks นะครับ Super Chat หรือว่า Super Sticker ปุ่ม Super Thanks จะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอ นะครับเป็นรูปหัวใจเล็กๆนะครับส่วนใครที่อยากจะเป็นสมาชิกก็เข้าไปที่หน้าช่องนะครับ มันจะมีคำว่าสมัครอยู่ตรงนี้ก็ลองกดเข้าไปแล้วก็เลือกระดับก่อนฟังดูก่อนนะครับ สำหรับนะครับผู้ที่เป็นสมาชิกนะครับสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับเข้าไปดูในโพสต์เนี่ยนะครับเห็นไหมแถบจะมีคำว่า ชุมชนกดเข้าไปนะครับวันนี้เด่น6ครับ6มารอบเดียวนะครับเสียดายเหมือนกันเนาะ วันที่มาเยอะเมื่อวานนี้เยอะมากเลยนะ เนี่ย <coughs> ว้าย นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม63ไม่มีนะครับแต่วันนี้สมาชิกก็เราก็ได้6ไปนะครับที่เข้ายับวันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับสำหรับเมื่อวานเลขธูปของเรา เลขธูปตาไข่นะครับหายไปนะครับวันนี้ ขอแสดงความยินดีด้วย นะครับเต็มคาราเบลครับสำหรับเลขธูป เด่น5นะครับ5775ครับมา2รอบ เกือบไม่92ไม่รู้ใครตัดเอาหรือเปล่า นะครับเห็นไหม5775นะครับ เนาะ เสียดาย19เหมือนกันไปออก16ไอ้162 63มี62สรุปนะครับเด่น5มา2รอบแล้วก็75มา2รอบสำหรับเลขธูปเรา นี่เลขธูปนะครับเลขธูป1 2 7 5 3 4เลขธูปเรียบร้อยออกตัวเดียวตัวเดิม นะครับผม นะครับ สำหรับที่เป็นใบเมื่อสักครู่นะครับที่ผมให้ดูก็คือสมาชิกตั้งแต่ระดับกลางขึ้นไปนะครับ เนาะผมก็จะถ่ายใบนี้ลงไปให้ดูด้วย นะครับสมาชิกตั้งแต่ระดับกลาง ขึ้นไปที่จะเห็นเป็นรูปแบบนั้น นะครับมีเมื่อเช้าเลยผมโพสต์ผิดนะครับ คือโพสต์แบบทั่วไปเลย <laughs> นะครับก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับเราก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ โชคชะตา <laughs> นะครับให้โพสต์ ให้ทุกคนเห็นแต่ก็เข้า75นะครับผมอ่ะ159ว่าสั่งมาออกตรงๆเนี่ยเนาะเกือบแล้วนะทุกคนเนาะ นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูในนี้กัน ในนี้ไม่มาครับวันนี้ครับ ในนี้ไม่มาแต่ตัวไหน 90% มาไหม นี่ครับเลข9เนาะเรียบร้อยครับเหมือนเดิม ไม่ขาดหายนะครับเรียบร้อยจ้า9มา 90% มา1รอบนี้นะ นี่มันจะมีตัวที่เด็ดอยู่ตัวนึงอะนะครับแต่มันก็ไม่รู้ว่าจะมาเยอะหรือมาน้อยเนี่ยมันแต่ตัวเด่นมันไม่มาเลยเห็นไหมวันนี้ แต่พอเมื่อวานเนี่ย มายับเลย เนี่ยครับมันอยู่ที่บางวันเนาะนะครับผมไม่ใช่เลขคำนวณนะครับแล้วก็ ผมไม่ได้บังคับให้มีกลุ่มอะไรนะครับผมเนี่ยทำกันให้ดูฟรีๆนะครับถ้ามาไม่มายังไงก็อย่าเพิ่งว่ากันแล้วกันนะครับผมเนาะ6 โมงไม่ใช่5 โมงก่อน2 3 1 5 7ครับก็มาเลข5มันก็มาตามเวลา เห็นไหม พิเศษคือ5 โมงเนี่ยจะมีอยู่2ตัว6กับ5นะครับมาดูอีกรอบนึง6 โมงนะครับ7 8 1 7 5ก็มาเลข5อีกแล้ว นะครับมันออกตัวเดิมนะครับเลข8มา อุตส่าห์ชอบ59กับ89พี่จะมา92นะครับเพราะว่าผมคิดว่า9มันจะมาไง <laughs> นะครับเห็นไหมครับมันไม่ มันออกตัวซ้ำนะทุกคน75เนาะ โอ้โหนะครับถ้าผมไม่ประกบนี้ตัวซ้ำนี่เสร็จเราเลยนะ75เพราะผมมีทุก7เลย07 67 87โอ้เสียดายนะครับนะแสดงว่านี้ตรรกะตัวนี้ไปแล้วนะไม่ใช่ตรรกะหรอกเป็นสถิติ นะครับ มาดู6 ทุ่มหนึ่ง 1 6 3 9 2มาในเลข6ก็ไม่ตามเวลา เนี่ย สำหรับวันนี้ในกระดานนี้ไม่มา เขาเรียกว่า ในช่องเนี้ยไม่มานะครับเมื่อวานมานะ วันก่อนก็มาวันนู้นก็มานะครับก็มีบ้างเป็นธรรมดาเนาะนะครับอ่ะพรุ่งนี้วันที่22เรามาดูกันว่าเลขมงคลเนี่ยจะมีตัวไหนบ้างนะครับ <coughs> ตัวนี้ 9 ดู 9 จะมากี่รอบนะครับ 5 6 2 ศูนย์แรงจัง เลขศูนย์แรงอยู่เหมือนกันนะครับพรุ่งนี้ 78 76 74 ดูแล้วตัวไหนจะเพิ่มมา 0 5 3 9 5 9 3 5 9 เลข9นะครับ ปก อันนี้ก็พิกับปก อันนี้พิกับปก อันนี้ V นะครับ ถ้าดูไม่เป็นก็ยุ่งเหยิงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะ ตัวที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ ผมคิดว่า <coughs> นะครับ มี 9 แล้วเนาะ 0 นะครับ 2 7 และเลข 5 นี่ครับ ผมคิดว่า 90% อาจจะ คือ ถ้าใครคิดไม่ออกก็โยงเลยครับ 59 50 52 57 นะครับ เพราะว่าในนี้ผมไม่ได้ประกบเลข 5 แต่ถ้ามันเสียบโบ๊ะมาก็น่าจะเป็นเลข 5 สังเกตจากการประกบ 3 ตัวนี้ นะครับ นี่แหละคือการวิเคราะห์เลขมงคลนะครับมันจะไม่เหมือนที่อื่นนะไม่ต้องเอาที่ผมทำเนี่ยไปเปรียบเทียบกับ ที่เขาคำนวณเป็นสูตรนั้นสูตรนี้นะครับผมไม่เกี่ยวนะครับมันคนละแบบกันนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับสมาชิกทุกระดับนะครับ Super Thanks นะครับทุก1ไลค์1แชร์1ติดตามเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะครับผมเนาะสวัสดีครับ